สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันที่ช่อง O'ponic Farm นะครับคืนนี้เนาะประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะประมาณช่วงเวลานี้นะครับเราก็จะมาล่าท้าหนอนกันนะครับนี่อันนี้ก็เป็นขวดนะครับที่เราจะเอามาไว้เก็บหนอนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับปี68นี้ เราจะมีหนอนมารบกวนหรือว่ารังควานผักของเพื่อนๆไหมนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะในแปลงใหญ่ของเราเนาะว่าจะมีหนอนบุกเข้ามาเยอะหรือน้อยประมาณไหนโอเคไปดูกันครับ สำหรับการดูนะครับเราก็จะดูแบบนี้นะครับผักนะครับ เราก็จะมาดูใต้ใบเนาะว่ามีรอยหนอนไหมนะครับหรือว่ามี ขี้หนอนไหมนะครับเราก็จะมาตามดูแบบนี้อันนี้ไม่ใช่หนอนนะครับตัวนี้คือแมวประจำฟาร์มนะครับแมวดำ ไอ้ดำนะครับประจำฟาร์ม โอ้โห
หนอน หนอน
โอเคไปดูกันต่อนะครับนี่ กินเรนโอ๊กนะครับเราก็จะมาไล่ดูแบบนี้นะครับทุกโต๊ะเลยนะครับ ว่ามีหนอนหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวเราลองเดินดูหนอนก่อนนะครับ ว่าจะเจอหนอนให้เพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่าในหน้าฝนนะครับตอนนี้ก็เป็นฤดูฝนแล้วฝนตกเนาะ ตอนนี้เราก็เจอหนอนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นขี้หนอนเนาะอันนี้ก็คือ สภาพนะครับดูนี่ เห็นไหมครับมันกำลังกินเลยนะครับ นี่คือรอยที่หนอนกินเนาะเห็นไหมครับ
แม่นครับ
นี่เราจะพามาดูตัวหนอนนะครับอันนี้ก็คือช่องที่ผักเขาโดนหนอนกินนะครับจะมีรอยแบบนี้ครับรอยดำๆแบบนี้นะครับเป็นขี้หนอนแบบนี้นะครับขี้หนอนข้างในแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราอยากเห็นตัวหนอนไหม
อืม
ตัวหนอนจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อื้อ
นี่ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือหนอนนะหนอนเหมือนหนอนบุ้งเนาะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
นี่ที่เขากัด กินผักของเราเนาะเขาจะกินหมดต้นเลยนะครับถ้าหนอนไซส์เนี้ย เขาจะกินผักเราหมดต้นเลยกล้องมาใกล้ นี่ครับหนอนไซส์นี้นะครับเขาจะกินหมดต้นเลยนะครับ
อืม
แล้วเวลาเราจัดการนะเราก็จะมาเก็บเขาใส่ขวดนะครับ นี่
โอ้ย เอ้ย เอ้ย
อันนี้ก็คือผักพวกนี้นะครับก็จะไม่สามารถเลี้ยงต่อได้แล้ว นะครับเราก็ต้องทิ้งนะเพราะว่าเขาแก่นไปแล้วนะครับ เขาจะหลบเวลาหลบนะครับเขาจะหลบอยู่ใต้ รางปลูกผักนะครับรอบๆรางปลูกผักแบบนี้เขาจะออกหากินช่วงกลางคืนเนาะนะครับ
อืม
หนอนพวกนี้จะออกหากินช่วงกลางคืนนะเขาจะกินผักทั้งต้นเลยนะครับไซส์หนอนไซส์นี้ถือว่าใหญ่มากนะครับแต่จะมีใหญ่กว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวเราลองเดินดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นรอยหนอนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรายังหาตัวเขาไม่ค่อยเจอนะ ก็ลองเอานิ้วคว้านๆดูครับว่าในร่องมีหรือเปล่านะครับโอเคครับไปดูต่อกันครับ และนี่นะครับก็คือหนอนนะครับ คล้ายๆตัวเมื่อกี้เนาะนี่ตัวเขากำลังกลางๆนะครับกำลังใหญ่นะ นี่นะครับนี่คือหนอนนะครับ อันนี้นะครับเขาจะเริ่มกินแล้วนะครับกินตามใบผักของเราแบบนี้นะครับเขาเริ่มมีขี้มีอะไรนะครับ นี่ตัวเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ
อื
นะครับกำลังกินผักอร่อยเลยนะครับเราก็ต้องเก็บออกนะครับเจอแบบนี้นะครับเราก็หยิบอย่างนี้ นี่ตัวเขาอย่างนี้หน้าตาเขา แล้วก็ใส่กระป๋องเราเลยนะครับ ไปนะครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือร่องรอยนะครับที่เขากินดูสินะครับถ้าเราปล่อยไว้นะเขาจะกินหมดต้นเลยนะครับ เขาจะกินผักเราหมดต้นเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นร่องรอยเขานะครับ นี่เป็นร่องรอยนะครับขี้หนอนเนาะนี่ แบบนี้นะครับเวลาเราเดินเนาะสังเกตนะครับจุดดำๆแบบนี้นะครับใบผักเสียหายแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับก็คือร่องรอยของหนอนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนอนนะครับที่เขากินเนาะ นี่ครับร่องรอยการกินเขานะครับแบบนี้ เห็นไหมนี่เขาจะกินนะครับไม่เหลือใบเลยนะครับมีแต่ก้าน เนาะนี่เขาจะกินนะครับผักสวยๆเนาะหายไปด้านหนึ่งเลยนะครับจะเหลือแต่ใบอีกด้านเดียวด้านนี้นะครับใบหายไปเลยนะครับเหลือแต่ก้านนะครับพวกนี้นะครับไม่สามารถเจริญเติบโตต่อได้แล้วนะครับเราต้องทิ้งเนาะนะครับ เราต้องเวลาเจอหนอนเราต้องรีบไปกำจัดนะครับที่ฟาร์มของเราเนาะก็จะกำจัดโดยการมาเดินหาหนอนแบบนี้นะครับนี่ยังไม่ตายเลยเห็นไหมฮะ มาเดินหาหนอนแบบนี้นะครับเราจะไม่มีการใช้ยานะครับช่วง ที่หนอนมีนะครับเราก็จะมาเดินใช้วิธีกลแบบนี้นะครับในการจับเขาออกมานะครับเห็นไหม เขายังอยู่กันนะครับ2ตัวโอเคเราก็จะไปเดินหากันต่อนะครับทั่วฟาร์มเลย อันนี้นะครับอันนี้ก็จะคือฟิลเล่นะครับ ที่เราปลูกไว้นะอันนี้นะครับแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือเพื่อนๆเขานะครับ อันนี้คือฟิลเล่แบบปกติที่ไม่โดนหนอนกิน
โอ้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 
อันนี้ก็คือหนอนนะครับกำลังกินอยู่เลยนะครับโอ้โห นี่ชัดเจนมากนะครับนี่เห็นไหมครับ
บังอาจมาก
ตัวนี้น่าเป็นตัวนี้นะครับที่มากินเนาะเราจับให้ดูเลยนะครับ
อืม อืม
เขาไม่ได้กัดมือเราเนาะนี่เห็นไหมฮะ
งูงู
ถ่ายใกล้ๆให้เห็นหนอนด้วยนะครับ
กลัว กลัวค่ะกลัว
นี่นะครับตัวแบบนี้กินผักเราแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับเป็นหนอนดำๆบุ้งๆแบบนี้นะครับ
กลัวมากค่ะ อืม
เราเก็บไว้นะครับจะใส่กระปุกแบบนี้ นะ นี่เขาจะกินผักเราจนเป็นแบบนี้เลยนะครับเราต้องเก็บออกเนาะแบบนี้คือปลูกต่อไม่ได้นะครับต้องทิ้งเนาะ
อืม งู
อันนี้ก็คือขี้หนอนนะครับที่เขากินเอาไว้นะครับที่เขาขี้เอาไว้เนาะอันนี้คือขี้หนอนที่เขาขี้เอาไว้นะครับเราดูร่องรอยแบบนี้นะครับเราก็สามารถนำมาหาหนอนได้แล้วนะครับหนอนก็อยู่ตาม ช่องที่เขากินอยู่นี่อันนี้ก็เจออีกแล้วนะครับ
อืม มากันเยอะมากเลย
ช่วงนี้หนอนเยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ใต้ใบไม้ใกล้ใกล้ๆกว่านี้ อันนี้นะครับก็คือหนอนนะที่อยู่ ใกล้ๆที่อยู่กำลังกินใบผักของเรานะครับแบบนี้นะครับเราต้องเก็บทิ้งให้หมดนะครับ นี่กำลังกินนะครับเยอะมากนะครับแปลงนี้ที่เขากินเยอะนะครับเพราะว่าเป็นป่าข้างหลังจะเป็นป่านะครับเขาจะกินค่อนข้างเยอะ
มองไม่เห็นนะคะอ๋อเห็นแล้วค่ะ
นะเป็นป่ากล้วยนะครับนี่ครับใบเขาจะเสียแบบนี้นะครับเรดโอ๊กใบเสียเลยนะครับ พวกนี้เราปลูกต่อไม่ได้นะครับต้องเก็บทิ้งเนาะ แล้วก็จะให้เขาอยู่กับเพื่อนๆเขา นี่ อุ๊ย
อุ๊ย
<laughs> นี่ อันนี้นะครับ ก็คือหนอนอีกตัวหนึ่งนะเห็นไหมครับข้างล่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือหนอนนะครับถ่ายใกล้ ตากล้องเรากลัวหนอนมากๆนะครับ นะครับเขาไม่รู้นะครับว่ามีวิธีการซูมด้วยนะครับ
โอ้โหขอโทษขอโทษ
นี่ นะครับ อันนี้ก็คือกำลังกินผักของเราอยู่นะครับ จับโทรศัพท์ให้หน่อย เนาะเราก็ต้องค่อยๆทำนะเดี๋ยวเขาตก นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ใส่ไว้ในขวด นี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือฟิลเล่นะครับ ที่เขากินนะ เห็นไหมครับก้านก็จะเสียไปนะครับ ไม่ใบเหลือแล้วเหลือแต่ก้านนะครับนี้ต้องทิ้งนะ ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือหนอนอีกตัวหนึ่งนะครับ red oak เนาะ นะครับ เราก็จะจับเขานะครับ เข้า สู่กระบวนการของเราต่อไปนะครับนี่ โอ้เยอะมากๆเลยนะครับหนอนที่นี่นะครับ ผักเนาะไม่สามารถเลี้ยงต่อได้แล้วนะครับ เสียดายมากๆเลยนะครับ เสียหายหลายบาทเหมือนกันนะครับ นี้นะครับ เจออีกแล้วนะครับ แปลงนี้เยอะมากๆเลยนะครับ หลายต้นมาก
ก็คือ
นะครับ เกือบทุกต้นเลย นะครับ อันนี้เราก็ต้องเก็บเขาออกนะครับ เราใช้วิธีกลอย่างนี้โดยการจับหนอนออกมาอย่างนี้นะครับ ใส่ไว้ในขวดนะครับ เราไป คือหนอนนะครับ ที่เจออีกแล้วนะครับ ในเรดโอ๊กเนาะเราต้องจับออกอีกแล้วนะครับ เยอะมากนะครับแปลงนี้เราขออนุญาตจับหนอนนะครับ เดี๋ยวเอาไปเพื่อนๆดูนะว่าได้มีเยอะแค่ไหนนะครับ ในแปลงนี้เขี่ยฝั่งนู้นก็เจออีกแล้วนะครับนุ่น
โอ้โหคุณพระ
นี่ก็คือ สิ่งที่หนอนนะครับทำกับเราเนาะนี่นะครับ วันนี้เราก็มาล่าท้าหนอนกันนะครับ นี่มาดูผักนะครับ ว่าหนอนก็ทำอะไรกับเราบ้างนะครับ อันนี้ก็คือผักในเรดโอ๊กนะครับ ประมาณอายุ30 วันเนาะ นี่ผักก็สวยอยู่นะครับ แต่เจอหนอนกินนะครับ หายไปครึ่งนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ร่องรอยที่หนอนกินนะครับ ผ่าไปเลยนะครับ ครึ่งหนึ่งหายไปเลยนะครับแต่แค่ข้างเดียวนะครับ เราดูต้นนี้นะครับ อันนี้คือฟิเลนะ ฟิเลนะครับ จากที่มีหลายๆใบสวยๆนะครับรากเดินดีนะครับ สวยงามนะครับ พอหนอนกินเหลือแต่ก้านนะครับ นี่เห็นไหมครับปลูกต่อไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือพิษของหนอนนะ สิ่งที่หนอนทำกับผักของเรานะครับ ตัวนี้อาจจะโดนไม่เยอะนะครับ แต่ไม่สามารถจะเจริญเติบโตต่อได้แล้วนะครับ นี่อันนี้นะครับก็คือ ผักนะครับที่เจอหนอนกินนะครับหนอนบุ้งเนาะหนอนตัวใหญ่เนาะ นี่นะครับ ผักก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้แล้วนะครับ ที่จริงต้นก็ควรจะใหญ่กว่านี้นะอันนี้ก็คือโดนกินแล้วนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เวลาเขากินนะมันก็จะเหลือแต่ก้านแหลมๆนี้ นะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่เจอก้านเขาแบบนี้ นี่ อันนี้นะครับเป็น green oak นะครับ นี่จากใบสวยๆนะครับ ใหญ่ๆสวยๆเนาะกำลังเจริญเติบโตเจอหนอนกินเรียบร้อยนะครับ นี่เหลือแต่ก้านนะครับ หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ผักแก่นนะครับ ไม่เจริญเติบโตต่อแล้วนะครับรากกำลังสวยเลยนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือหนอนนะครับ ที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดเนาะนี่เขายังเลื้อยอันนี้ไต่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับอันนี้ไต่ขึ้นมานี่เห็นไหมครับ หลายตัวมากๆนะครับ บางตัวเนาะก็มีปีน นี่ตัวนี้กำลังปีนนะครับกำลังจะออกเนาะ นะครับ นี่ครับเยอะๆนะครับ เยอะมากๆนะครับหนอน นะครับนี่ใครกลัวหนอนก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ผมมีหนอนนะครับ วันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาดูหนอนนะครับ นี่ประมาณ1 ถึง 2 ทุ่มเนาะ เวลาก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาอยู่ที่ทุ่มครึ่งนะเราก็พาเพื่อนๆมาดูหนอนที่ฟาร์มผักของเรานะครับ มันจะชอบกินผักประมาณอายุสัก ที่เราเพิ่งย้ายลงปลูกเนาะประมาณอายุ 25 ถึง 35 วันเนี่ยเขาจะชอบกินมากๆนะครับ เป็นช่วงที่กำลังจะเดินเติบโตได้ดีนะครับหนอนก็จะบุกนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ความชื้นสูงๆเนี่ยเขาจะชอบนะครับ อากาศหนาวๆเนี่ยเขาจะชอบ ถ้าอากาศร้อนนะครับหนอนก็จะน้อยนะครับ ถ้าอากาศหนาวหรือว่ามีความชื้นสูงๆเนี่ยหนอนเขาก็จะเยอะแบบนี้แหละครับ ยิ่งถ้าอยู่ใกล้ต้นไม้ใกล้ สวนนะครับ ก็จะยิ่งทำให้หนอนเยอะขึ้นนะครับ สิ่งที่เราทำได้คืออะไรนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องไปเอาหนอนออกนะครับ ต้องสำรวจบ่อยๆเนาะเวลาเราต้องค่ำเราก็ออกไปเดินดูนะครับ ที่สวนของเราว่ามีหนอนกินผักเราอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ใช้วิธีการจับออกแบบนี้นะครับ วิธีกลเนาะเราจะไม่ได้ใช้ยาฉีดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กระจายทั่วทั้งแปลงผักนะครับเขากระจายแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งฟาร์มเราก็จะไม่ใช้ยานะครับ ในการฉีดพ่นหนอนหนอนเขาจะกินแป๊บเดียวนะครับหมดต้นเนาะแต่เขาจะไม่ได้ กินเยอะหรือว่ากินเป็นทั้งสวนเหมือนแมลงหวี่หรือว่า เพลี้ยไฟนะครับหนอนเขาจะกินเป็นต้นเป็นหย่อมๆนะครับสำหรับใครที่มีวิธีกำจัดหนอนวิธีอื่นนะครับ หรือว่าเป็นวิธีกลแบบอื่นนะครับ ที่กำจัดหนอนได้ประสิทธิภาพเนาะก็มาแนะนำกันในช่องของเราได้นะครับ ก็เราจะได้ให้เพื่อนๆนะครับ ที่มาอ่านคอมเมนต์เนาะมีความรู้กันไปด้วยนะครับสำหรับวิธีอื่นเนาะที่ใช้ในการกำจัดหนอนนะครับ วันนี้ก็ไปนะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามช่อง O'ponic Farm ด้วยนะครับ